โอ้โอ้ปลาคอพี่น้องรอบนี้ปลาใหญ่ลงแล้วนะฮะ
เอาสวิงมาดู สวิงเห็นไหม
อุ้ย
สวิงสวิง
โอ้ สวิงตัก
ขาพยายามนะ
โอ้ยติดน้ำ โอ้ปลาตะเพียนบ่
สูตร ตะเพียนอยู่ใส่
โอ้ยปลาสูตรปลาคอพี่น้องรอบนี้ ปลาซิวไม่มีแล้วนะคะ ท่านได้เบิด
โอ้โห เอาอยู่อีกกับปูใหญ่ ปูแม่อย่างดี
มีแต่เจ้าและกินไผสิมีแขวกินหักอันนั้นมันหักกามันได้ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งนั่นข้างในน่ะกระปูน่ะตัวบักใหญ่แดงจึงคือ น้ำยังบ่มาหลายนะคะพี่น้อง FC นี่ค่ะปลานะคะ
ปลาบ่นี่
ไปคือบ่ไปเทอยู่เทิงพุ่น โอ้ ไปล้างน้ำ โอ้เอามาใส่อยู่เทิงยานมันจับเอาบ่
เอ้ยเอาอยู่ที่ละ
โอ้ปลารอบนี้พี่น้อง
ปลารอบนี้บ่ โอ้ อันตะวะ
ปลาโค
เหยื่อกันละเอาอยู่บ่ปลาขาวปลาหยัง ปลาซิวนี่
โอ้เหยื่อคือหลายแต่ว่าเดี๋ยวเก็บปลาใหญ่ออกเบิ่งก่อน
บอกเลยปล่อยลงน้ำ
สิบ่เอาอยู่บ่ให้ปลาขาวหน่อย ไปเลือกใส่กับตัวนั้น บ่ได้เอาถุงยางมาเนาะ บ่เอาผัดเสียดาย คือบ่เทออกโลด
เออ
ปลาคอเบิดละหั่น หั่น
เบิดละมั้ง
โอ้ยปลาขาวเบิดจะได้หั่นน่ะ แน่ แน่ มันไวจะได้ปลาคอ ใช่ละ ไหลคุบแต่ปลาคอนี่แหละเอาหอดน้ำเลยหอดน้ำได้บัดนี้หอดน้ำบ่ได้มันบัดนี้ โอ้ปลาขาวเทออกเก็บเลยเก็บเอา เบิดปลาอันนั้นเลย เดี๋ยว ตั้งกล้องก่อน
เนาะ อยู่ ห้องหน้าตะเล มองมันไหลลงตอด
เอามาไปสิเอาไปมา
เบ็ดข่อยใส่เสียเมื่อข่อยหอย มันก็ตัวเองบ่ขึ้นมาสวนว่า มันขึ้นมา
ฮะ เอาคือกินไวแท้
ห่วย
<laughs> ปุ่นน่ะ อ้าลุงเสือฮักก็เอาแหลงไปอันเบ็ดลงไปพี่น้อง กินแล้ว ป้าโถมาสร้างไว้แท้เดี๋ยว ผ้าแยงก็บ่มีอันแนวหูดอันตัวอันมีแนวหูดไปใส่ มากินไวแท้พี่น้องพุ่นน่ะโอ้ยตัวบักใหญ่พุ่น เอาอีกแล้วบ่ ซ้ายคือกระโดดไปใส่ไก่ วิธีตกเบ็ดนะคะ โอ้ กินไวคือกัน รอบนี้ปลาใหญ่นะคะ FC ลุงเสือตกเบ็ดนะคะ เดี๋ยวไปดูลุงเสือตกเบ็ดข้างหน้ากันนะคะ นี่ค่ะ ปลาของเรานะคะ FC รอบนี้บ่มีปลาซิวนะคะ มีแต่ปลาขาว มีปลาขาว มีปลาช่อนนะคะ พาลุงเสือไป
ปลาคู่ตัวพวกนี้มันประคอ
ฮะ อยู่ใส
อยู่นั่นนี่นะนี่ละถ้าเนี่ยจะมีนี่ละ
เออ
กันไว้จังหน่อย
แต่หันก็ยังบืนขึ้น
แกะก็ล่อมือเลยลงกับปลาคอ
ฮะ ได้ปลาเข็ง นี่ปลาคอตัวนึงมาเอา มันลงเลย สองโตพุ่น ปลาคอน้อยสามโตพุ่นนะ ไว้สมอหัน เอาตัวหนึ่งอย่างสอง มันก็ลงไว้อยู่ด้วยล่ะ
ไปจับเอาสนามะ
สต็อปไปก่อนค่ะ
จับได้ไหม
โอ้ฝนตกแหงว่าแม่น้ำสิไหลทางบ่มีเลย
มันมาลงมา
มีแต่น้ำในนาอย่างเดียว
มันมาลงมา
เด็กบ้า ย่างลงไป
กลัวเลยบอก
เออ เอาไว้เนี้ย ย่างไว้ มานแล้วว่าข้าเจ้ามานแล้วเนาะ
มาเด้อคนนี้
ต้นกลมเบิดละ เพราะว่าตกกาแต่หัวปี
ไอ้พวกดูเป็นนั่นน่ะใส่การนี้เนาะ
แนมไปคืองามกับหมูใช่ปะ
สูง
มันอันนั้นเด้มันมีปุ๋ยเด้มันหญ้าและเฮาไทยมัก บ่ได้ดำหลายปีละ ก็เลยงาม โอ้มืดฝนมาอีกละ
ไอ้น้องมันกินแล้วก็เป็นศาสตร์เลย
ฮะ
ไอ้น้องมันกินแล้วก็เป็นศาสตร์หรอ
มืดฝนมาอีกแล้ว ไปครัวปลาย่างลุงเสือแห้งย่างปลาไว้นะคะ <laughs> ลุงเลยคือดนแท้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
จัก ยัง ตักปลาอยู่จักแล้ว
ช่วยดูบ่แม่นละเอามาบ่เบิดละบ่ เต็มมัน
เสียงสเต
ปลาย่างลุงเสือ โอ้ คนนั้นลุงเสือตัดหัวออกอย่างดีพุ่นเด้อพี่น้อง พลิกก่อน พลิกก่อน ย่างนะคะ FC เพราะว่าไม่มีแดดนะคะ ย่างให้มันแห้งจักหน่อยแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ อันซุมเมื่อวานนี่เดี๋ยวย่างซุมนี้นี่ก็จะได้เอาออกมาผึ่ง เอาถ่านมาใส่อีก นี่พยายามมาเมื่อกี้นะคะ FC โอ้ ปลาเข็งตัวใหญ่อยู่